เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พบกับผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์แห่งบริษัทเวิร์คาร์ดอินโนเวชั่นจำกัดและผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพน ซึ่งประกอบไปด้วย กรดอะมิโนเวอร์แพน ไคโตซานเวอร์แพนและสารปรับปรุงดินหญิงเกษตร ผลิตภัณฑ์สำหรับเพื่อนรักชาวเกษตรทั้งหลายนะครับซึ่งวันนี้นะครับ เราก็ได้มามีโอกาสที่จะติดตามนะครับผลการทำงานของนวัตกรรมใหม่สามเกลอเวอร์แพนนะว่าผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเกษตรกรช่วยต้นไม้ของท่านได้อย่างไรซึ่งวันนี้เรามาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงนะครับว่าท่านเป็นใครปลูกอะไรอยู่ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ครับแนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อ
ผมปัญญาเขียวอ่อนครับ
พี่ปัญญาเขียวอ่อนครับ
ครับผม
ชื่อเล่นว่า
พี่อึ่งครับ
พี่อึ่งนะครับขออนุญาตเรียกว่าพี่อึ่งนะครับพี่โอเค
ครับ ครับผม ครับ
พี่อึ่งเป็นเจ้าของสวน
ทุเรียนครับ
ทุเรียน
ครับ
เป็นทุเรียนพันธุ์
พันหมอนทองครับ
หมอนทองนะครับในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่
ครับ อำเภอกันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษตำบลอะไรครับ
ครับ ตำบลชำครับ
ตำบลชำนะครับในพื้นที่นี้เขาเรียกรวมๆว่าเป็นทุเรียน
ภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟนะครับแล้วก็สำหรับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ค่ะ ชื่อมะลิวัลย์นวลฝ้ายค่ะ ชื่อเล่นชื่ออวบนะคะ
อ่าพี่อวบนะครับพี่อวบกับพี่อึ่ง
ค่ะ
ครับผม
แสดงว่าพี่อวบนี่ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนให้กับพี่อึ่งใช่ไหม
ครับผม
โอ้มันเป็นยังไงครับตอนแรกที่เราได้รู้จักกับสามเกลอ
มันมันมันเจอเจอวิกฤตรัดใบอ่อนครับเลยก็มาเจอเวอร์แผ่นครับเจอ
ก่อนหน้าที่จะใช้เวอร์แพนเนี่ยเจอวิกฤตคือรัดใบอ่อน
ครับ รัดใช่ครับมันรัดใบอ่อน
อืม
พอเริ่มใช้รู้สึกว่ามันมันอยู่คือลูกไม่ค่อยร่วง
ลูกอยู่ลูกอยู่ลูกไม่ร่วงแล้ว
ครับใบก็ใบก็ไม่ขยับครับ
เริ่ม ใบก็ไม่ขยับ
<coughs> ครับผม
อ่าพี่อึ่งใช้คู่หูมหัศจรรย์มาตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่ปีหกสี่ครับโดยการแนะนำของคุณอวบ
ก็ โอ้
ครับ
แล้วสำหรับนวัตกรรมใหม่คือสูตรใหม่ของเวอร์แพน
ครับ
กรดอะมิโนเวอร์แพนของเราพี่อึ่งได้เริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สูตรใหม่ใช่ไหมครับน่าจะเป็นกันยาเนาะ
จ้ะกันยา
ครับ กันยาครับ
ปีปีหกเจ็ดอ๋อแสดงว่าใช้มาประมาณ
หกเจ็ดใช่ปีหกเจ็ด
แปดเก้า เดือนแล้วนี่ก็คือจะออกผลผลิตแล้วปีที่แล้วผลผลิตเป็นไงครับ
ครับ ผลผลิตก็ก็ยังดีอยู่ครับเจอเจอเจออากาศที่ที่แปรปรวนร้อนจัด
ก็ยังดี ร้อนจัดด้วยแปรปรวนด้วย
ครับ ทุเรียนไม่ยอมเลี้ยงลูก
ทุเรียนไม่ยอมเลี้ยงลูก
ครับผม
นั่นคือปล่อยลูกไป
ไม่ได้ปล่อยครับ
ไม่ได้ปล่อย
ครับ
มันเป็นยังไงครับทุเรียนของพี่อึ่งปีที่แล้ว
มันมันเจอปัญหามากผม
เจอปัญหามาก
แล้วก็ใช้เวอร์แพนนี่
ใช้เวอร์แพนนี่แหละ
มันมาใช้มาตั้งนานแล้ว
อ่า
พอรู้อยู่
ครับ
ก็เลยจัดชุดใหญ่เลย
จัดชุดใหญ่เลย
ครับเขาให้ใส่ ยี่สิบช้อนใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ก็เพิ่มเป็นสามสิบช้อน
ต่อน้ำ
ต่อน้ำสองลิตร
สองร้อยลิตรอ่า
ช้อนเล็กนะครับไม่ใช่ช้อนใหญ่ครับ
ช้อนเล็กช้อนเล็กของเราอ่า
ครับครับผม
แล้วเป็นไงลูกเนี่ยเจอวิกฤตด้วย
ครับ
แล้วผลผลิตของพี่ทั้งหมดเนี่ยต้นทุเรียนของพี่ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ร้อยยี่สิบห้าต้นครับ
ร้อยยี่สิบห้าต้นได้ผลผลิตไปเท่าไหร่ครับปีที่แล้ว
ครับ อ่าสิบสามตันครับ
สิบสามตันปีที่แล้ว
ครับคาดว่าครับคาดว่าปีที่แล้วคาดว่าน่าน่าจะได้ยี่สิบห้าตันครับ
ปีที่แล้วนะสิบสามตัน ปีที่แล้วคาดได้ว่าจะได้ยี่สิบห้าแต่
ครับแต่เจอวิกฤต
ได้แค่ สิบสามตันอ๋อเจอวิกฤตเข้าไปก็เลย
ได้สิบสามตันครับ มันเจอวิกฤตครับ
สิบสามตัน
แต่แต่สวนอื่นๆร่วงหมดก็มีครับ
สวนอื่นๆเนี่ยข้างๆกันเนี่ยร่วงหมดเลย
ครับปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อแต่แต่พี่พี่อึ่งใช้คู่หูของเรามาต่อเนื่องเนี่ยก็คือยังได้ผลผลิตอยู่อีก
ครับ ครับ
สิบสามตัน
ครับผม
แล้วขาดทุนไหมปีที่แล้วขาดทุนไหม
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาด
ต้นทุนแค่แสนห้าเอง
ต้นทุนแค่แสนห้า
ครับ
ได้สิบสามตัน
ครับ
ก็ยังก็ยังไม่ขาดแต่คนอื่นเขาแย่
ครับ ครับ
ลูกร่วงหมดทีนี้พอมาปีนี้กันยายนปีที่แล้วใช้นวัตกรรมใหม่ของเรา
ครับ
เป็นไงครับสำหรับทุเรียนปีนี้
โหสุดยอดเลยครับออกมาใหม่นี่ยิ่งดีกว่าตัวเก่า
มันเป็นไงครับพี่ต้นทุเรียนมันบอกพี่แบบไหนยังไง
ครับ มันอาการมันสวยขึ้นจากใบที่เคยเหลืองใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออพอฉีดเข้าไปแล้วมันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้น
เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้น
ครับ อาการใบแก้วนะครับไม่ใช่ใบเหลือง
ออกกันอ่าใบแก้ว
ครับ ครับมันเป็นใบแก้วแล้ว
ลูกทุเรียน
ลูกทุเรียนก็ขึ้นสวย
ลูกทุเรียนก็ขึ้นรูปสวย
ครับปีนี้มันฝนเยอะใช่ไหมล่ะครับมันคุมทรงไม่ได้พอใช้ตัวนี้แล้วผมก็มั่นใจเพราะว่าผมใช้ตั้งแต่ปีแล้ว
ครับ อ่า
ผมก็มั่นใจมันต้องขึ้นสวยเหมือนเดิมก็ตามที่เห็น
ชัดเจนกว่าปีก่อนๆไหม
ใช่ครับใช่
ปกติที่เขากลัวๆกันก็คือเรื่องของการรัดใบปีนี้เป็นไงครับพอใช้นวัตกรรมใหม่
อยู่เลยครับหมายถึงว่าถ้าเราฉีดไปแล้วมันจะกลางเล็กไม่ใช่บล็อกนะครับมันมันส่งเริ่มกลางเล็ก
เริ่มกลางเล็กไม่ใหญ่
มันไม่ใหญ่ ครับผม
อ๋อหมายถึงยอดนะนะมันกลางเล็กอ่า
ครับ ครับ ครับพอยอดไม่ใหญ่แล้วการดึงอาหารออกจากลูกมันจะน้อยลูกมันก็จะไม่ร่วงครับ
อืม เออถึงจะมีออกใบอ่อนออกมาเล็กๆก็ไม่ร่วง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วจากที่ใช้มาแล้ว แปดเก้า เดือนนี้ปีนี้พี่อึ่งคาดว่าน่าจะได้ผลผลิตประมาณไหนเดินดูเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็จะประมาณอยู่ยี่สิบห้าตันอัพอยู่ครับปีนี้มีแต่สอยออกทั้งนั้นเลย
มีฮะมีแต่สอยออกด้วยมีสอยออกด้วยเอาถ้าแสดงว่าถ้าไม่สอยออกนี่เกินแน่ๆ
ครับ มันเกินต้นครับ
อ๋อ
ครับแต่ละต้นนี่เกินต้นหมดครับ
นะครับ อ๋อพี่อึ่งกลัวเกินต้นอ๋อก็เลยต้องสอยออกด้วยอ๋อครับถือว่านวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนของเรานะครับกรดอะมิโน
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ก็สามารถตอบโจทย์ให้กับพี่อึ่งได้
ครับ
ในเรื่องรัดใบอ่อน
ครับ
สภาพต้นเป็นยังไงครับพี่อึ่ง
สภาพต้นก็สวยครับ
สวย
แตกแตกลายดี
แตกลายดีพี่อึ่งผมอยากให้พี่อึ่งฝากเพิ่มเติมเลยครับมีอะไรที่พี่อึ่งอยากจะพูดบอกกับเกษตรกรกับบอกกับเจ้าของทุเรียนคนอื่นๆที่ยังไม่รู้จักสามเกลอเวอร์แพนของเรา
ครับ ครับ ครับจะบอกเกษตรกรเพื่อนๆที่ทำทุเรียนด้วยกันนะครับสูตรใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนนี่ ยิ่งดีกว่าเก่าเลยครับ
อืม
ลูกก็ติดเยอะลูกก็ขึ้นสวยอย่ากลัวเลยครับเห็นลูกบิดๆเบี้ยวๆเดี๋ยวดูตอนที่มันขึ้นลูก
อืม
ถ้าใช้เบอร์แผนนะครับประสบการณ์ที่ใช้มานี่สี่ปีกับปีนี้ปีที่ห้าโดยจะไม่ทิ้งตัวนี้เลย
อ่า
มั่นใจมากเลยครับ
มั่นใจมากเลย
ครับมั่นใจมาก
อ่า
กับผลผลิตที่ได้ครับ
แล้วหญิงเกษตรละเห็นพี่อึ่งซื้อมาเป็นหลายตันนะแล้วหญิงเกษตรสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรพี่อึ่ง
ครับ ผมซื้อมาสองตันครับ
ซื้อมาสองตันอ่าหญิงแล้วเป็นไงใส่เป็นไง
ครับ ใส่ต้นเล็กก็สวย
อ่า
ครับแล้วใช้แค่ได้แค่สี่สอบครับเพื่อนๆเขามาเห็นมันสวยนอกนั้นไม่ได้ใช้ครับเขาเอาไปหมดเลย
เป็นไง เพื่อนเพื่อนมาเห็นเห็นต้นเราสวยเอาหญิงเกษตรเราไปหมดเลยโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องสั่งใหม่อีก
ครับ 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 ครับผม
โอ้โห ก็คือสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรของเราคือพอใส่แล้วมันมันเราเราเห็นเราเห็นต้นมัน
ครับ
เป็นยังไงพี่
มัน โอ้ใบเขียวสวยเขียวเป็นมันเลยครับแล้วก็ประมาณสักเจ็ดวันเราเห็นผลแตกต่างกันเลยครับ
อ่า แตกต่างเลย
ครับครับ
อ่าชัดเจนอันนี้ชัดเจนมองดูต้นไม้ได้เลย
ครับ ครับ ต้นไม้มันจะตอบโจทย์เราครับ
อ่าต้นไม้ไม่โกหก
ครับ
ต้นไม้ไม่หลอกเราอยู่แล้วใช่ไหมครับสิ่งสำคัญครับคือของที่เราใช้กับต้นไม้ถ้าดีไม่ดีไงต้นไม้เขาจะเป็นคนบอกเราเองนะ
ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
สำหรับพี่หวบครับอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งในฐานะที่เป็นผู้ที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนไกด์กับพี่อึ่งอยากฝากอะไรเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ค่ะก็ในในส่วนของอ่วมนะคะ คือเราติดตามแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำพี่อึ่งมาตลอด ห้า ปีเนาะอ่าเราก็เห็นวิวัฒนาการต่างๆในสวน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสูตรใหม่ของเรานะคะ มันตอบโจทย์ได้ดีมากๆ
ครับ
ในทุกๆปีที่เราทำกันมาหนึ่งไม่ว่าอย่างที่พี่อึ่งเล่าไปแล้วนะคะ
ครับ
ทุกอย่างแต่ที่สำคัญก็คือมันทำให้ชาวสวนนะคะ ต้นทุนไม่สูง แต่ว่าผลผลิตที่ได้มัน
เพิ่มขึ้น
มันเพิ่มขึ้นแล้วมันก็ได้ดีด้วยเนาะ
ครับ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำหนักค่ะ ส่วนไหนที่ใช้เวอร์แพลนของเรานะคะ ทุเรียนได้น้ำหนักเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็หมายถึงเงินก็เยอะขึ้นด้วยเนาะพี่อึง
ครับ ครับ
ซึ่งปีนี้
อืม
ครับ
เราไม่ได้คาดหวังแค่ว่า ยี่สิบห้า ตันนะคะ แต่ที่มองด้วยสายตาเนี่ยด้วยเรื่องน้ำหนักมันทำให้เกิน ยี่สิบห้า แน่
อื
ครับ ครับ
ๆเนาะ
ม
ครับ
โดยถึงราคาจะถูกราคาจะตกเนาะปีนี้พี่อ่านราคาถูกนะ
ราคาจะตก ราคาถูกครับ
ราคาถูกราคาทุเรียนถูกลง
ค่ะแต่ต้นทุนพี่พี่อึ่งเขาไม่สูง
ไม่สูงครับ
อืม
แล้วผลผลิตเขาเพิ่ม
ครับ
โอเคนะครับก็นะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ นะครับหรือท่านใดที่ได้ชมนะคลิปคลิปนี้นะครับบริษัท World Class Innovation ของเราตั้งใจที่จะพัฒนาตั้งใจที่จะให้แผ่นดินไทยของเรานะครับเป็นแผ่นดินทองจริงๆนะครับแล้วผลิตภัณฑ์ทั้งสามชนิดของเราก็คือสามเกลอเวอร์แพนเราเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มของอินทรีย์ล้วนๆเลยนะไม่มีเคมีปะปน
ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งพี่อึ่งเองก็พอใช้แล้วก็เรื่อง เรื่องอินเคมีนี่เป็นไงครับลดลงไปเลยไหม
ลดเลยครับ
ลดลงไปเลย
ปีนี้แทบจะไม่ได้ค่อยใช้เลยครับ
แทบจะไม่ได้ใช้เคมีเลยอ่านะครับนี่นี่คือ
ครับ ครับ แต่แต่แต่ก็จะมีปุ๋ยเกล็ดเข้ามานิดๆน้อยๆครับ
อืมเพิ่มเติมหน่อย
ครับเพิ่มเติมหน่อย
เพราะว่าสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรโดนเพื่อนแฮปไปแล้ว
ครับ
ก็เลย <laughs> เลยต้องเพิ่มเติม
ครับ
สารอาหารให้กับดินครับพี่น้องเกษตรกรครับฝากไว้ครับ
ครับ
นี่คือนวัตกรรมใหม่ของบริษัท World Class Innovation สามเกลอ World Plant ครับจำไว้
จะมีน้องใหม่ด้วยนะคะพี่อาจสารชีวพันธุ์ของเรา
อ่า อ่ายัง
พี่อึ่งปีนี้ก็จะใช้เต็มรูปแบบ
ครับ
อ่
เหมือนกัน
จะใช้เต็ม
าครับซึ่งตอนนี้
เพราะมันมันมันจะยั่งยืนครับ
ครับ
เป็นอินทรีย์ที่
อ่า
ครับ
อ่
ยั่งยืน
เป็นอินทรีย์ที่ยั่งยืน
า เออนี่ครับเพราะว่าในกลุ่มเกษตรกรของบริษัท World Class Innovation เรายังจะมีเรื่องของชีวพันธุ์สารชีวพันธุ์ที่จะมาช่วยเรื่องของโรคต่างๆของ
ใช่ ค่ะใช่ ใช่
ครับ
ต้นไม้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีตัวไหนนะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้จากที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับทุกๆที่ครับทั่วไปเลยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัท
ค่ะ
World Class Innovation ของเราสามารถให้คำตอบท่านได้นะครับฝากไว้ในอ้อมใจครับ เรื่องของอินทรีย์ตอนนี้นะครับจะได้ให้ช่วยให้แผ่นดินของเราเป็นแผ่นดินทองจริงๆสำหรับวันนี้บริษัท World Class Innovation และผลิตภัณฑ์สามเกลอ World Plant ต้องขอขอบคุณทั้งพี่อึ่งแล้วก็พี่อวบด้วยนะครับที่ได้พาเรามาติดตามผลการใช้สามเกลอ World Plant ให้กับบริษัทนะครับแล้วก็ให้กับเกษตรกรทั่วไปต้องขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับท้ายนี้นะครับเราก็ฝากไว้ด้วยครับอยากจะให้เกษตรกรรมไทยยั่งยืนนะครับแล้วชีวิตของผู้ใช้ก็ยั่งยืนด้วยเพราะไม่มีเคมีมาปะปนนะครับมองหาครับผลิตภัณฑ์สามเกลอ World Plant ของบริษัท World Class Innovation แล้วจากนี้ไปเราจะได้ติดตามกันใหม่ครับกับคลิปต่อๆไปที่เราจะไปติดตามผลการใช้สามเกลอ World Plant ของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเราครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอ World Plant สูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไว
เห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง
เย้